ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับ ก็ในส่วนของ วันพรุ่งนี้นะครับหรือประมาณช่วงดึกนะครับ ก็จะทราบผลของการประชุมเฟดนะครับที่ ทั่วโลกรอคอยนะครับ เรามาดูสถานการณ์ของ SET Index นั้นนะครับก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยืน สูงขึ้นมากกว่าวันก่อนนะครับแต่ไงก็ตามนะครับอย่างที่เราบอกไว้นะครับก็คือว่าแนวรับอีกหนึ่งจุดที่มีสิทธิ์ลงกลับมาทดสอบนะครับเพราะว่าแย่โลลงมาแล้วนะครับ ที่1615นะครับ แนวต้านสำหรับรอบนี้ก็อยู่ที่1655นะครับ1655นะครับ ตรงนี้ แล้วก็1666นะครับ ครั้งละ10จุดนะประมาณนี้ ก็ ถ้าไม่สามารถนะครับขึ้นไปยืนเหนือ1666ได้เนี่ยก็จะมองว่าอาจจะเป็นการ sideway down นะครับ อาจจะเป็นการ sideway down ลงมาได้นะครับ ก็ดูตาม sentiment โลกด้วยนะครับแล้วก็ดูหุ้นรายตัวเป็นหลักนะครับ ยังไงก็ตามเองนะครับตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์นี่ก็บวกไปที่447จุดแล้วนะครับแต่สัญญาณยังคงเป็น sell นะครับไม่ได้ buy ตอนนี้เบื้องต้นแล้วก็ชนแนวต้านแล้วนะครับแนวต้าน จุดที่2แล้วนะครับ ส่วนตัวดาวโจนส์นั้นบวกไป200จุดนะครับโดยเปิดโดดขึ้นมาเลยนะครับตามฟิวเจอร์แหละ นะครับ ส่วนหุ้นที่น่าสนใจนะครับสำหรับ วันพรุ่งนี้นะครับก็อาจจะมีแนวโน้มในการที่จะ ฉุดกระชากลากเซตขึ้นไปได้นะครับก็จะมี หลายตัวนะครับ ที่เห็นปรับ perform ได้ค่อนข้างดีวันนี้นะครับ เรามาดูโซนที่ เป็นตัวที่ลุ้นๆด้านบนกันดีกว่านะครับเพราะว่า อย่างบางตัวโซนต่ำนี้ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับอย่าง CPO นะครับถ้าเบรกตรงนี้ขึ้น59.75 ตรงนี้เบรกขึ้นไปได้เนี่ย ทะลุ60ได้นี่คือ หวังผลที่65ได้เลยนะครับ สำหรับตัว CPO เนี่ย ตัวที่เริ่มมีแนวโน้มเป็น ทดสอบ pullback แล้วก็จะวิ่งขึ้นแล้วเนี่ย ก็มี BLA นะครับ BLA ก็ ตรงนี้นะครับ ต้าน40ตีไป46บาทนะครับ ถ้าทะลุ46บาทได้ก็มองที่55นะครับสำหรับตัว BLA นะครับโดยใช้ leverage ไม่ใช่ leverage นะครับ โดยใช้ risk reward ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ผมเทียบประมาณ1ต่อ2นะครับที่ผมไล่ๆดูนะครับ cut ที่ 41 นะครับสำหรับตัว BLA นะครับต่ำกว่า 41 ให้ cut ออกมาก่อนนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ โอ้นี่ขึ้นสูงนะครับ KKP ก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าคนไล่ตามนะครับแต่ช่วงนี้ไม่อยากไล่เยอะนะครับเอาตัวที่มันยังขึ้นไม่เยอะนะครับ BLA 1 ตัวนะครับตัวที่ 2 นะครับเป็น BCP นะครับ ตัวนี้ก็ หลังจากที่ SPRC โดนกระหน่ำก็ตัวท็อปกับ BCP ก็จะโดน มาซื้อฝั่งนี้แทนนะครับเพราะโมเมนตัมของตัวโรงกลั่นนั้นยังคงดีอยู่นะครับ ตัว BCP เองนะครับมีแนวต้านอยู่ที่ 27.50 นั้นยังไม่ผ่านนะครับ ไม่สามารถปิดเหนือได้นะครับถ้าปิดเหนือได้นะครับก็จะมี upside เปิดอยู่ที่ประมาณสัก 30.50 นะครับ สำหรับ BCP นะครับ ตัวที่ 3 เป็น IVL นะครับลักษณะกราฟนั้นคล้ายกันกับ BLA นะครับ IVL นั้นถ้าผ่านที่ 49 บาทได้มีหวังแนวต้านที่ 55 เช่นกันนะครับจุดคัดอยู่ที่ 45.50 นะครับถ้าต่ำกว่านี้ให้คัดออกมาก่อนนะครับ ตัวที่ 3 แล้วเนาะ ตัวที่ 4 เป็น KTB นะครับลุ้น New High ตรงนี้นะครับคือนี่ High มาแล้วนะครับแต่ว่ายังยืนได้ ไม่เต็มแท่งนะครับ ยังไงก็ตามถ้า New High ได้เกิน 14 บาทนะครับก็จะมี upside เปิดขึ้นไปที่ประมาณ 15.5 นะครับ หรือ 15 บาทถ้วนๆได้เลยนะครับก็ประมาณ 1 บาทเนาะ 1 บาทก็จะได้ หวังผลอยู่ที่ 6% นะครับ 5-6% นะครับประมาณนี้แหละสำหรับตัว KTB นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็น LH นะครับ LH ก็ตรงนี้เบรกมาแล้วนะครับเบรก New High มาแล้วแหละนะครับถ้ายืนนะครับเหนือ 9.3 ขึ้นได้เนี่ยมีหวังที่ 10 บาทเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เห็นนะครับสำหรับตัว LH นะครับอาจจะเป็นเต่าติดเทอร์โบนะครับอาจจะได้ 8 เปอร์เลยทีเดียว เนื่องจากเป็นหุ้นเต่านะครับก็จะอืดๆหน่อยยกเว้นนะครับยกสักแท่งหนึ่งที่ 3-4% แบบนี้นี่ขนาดยกแท่งใหญ่แล้วครับยังได้แค่ประมาณ 4% สำหรับตัว LH นะครับ ก็เป็นหุ้นเต่านะครับจะค่อยๆขึ้นไปนะครับค่อยๆขึ้นค่อยๆแรลลี่ขึ้นไปนะครับ แต่ไม่ขาดทุนแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับถ้าซื้อถูกจุดนะ ตรงนี้ถ้าซื้อ ไม่ถูกจุดก็อาจจะ ทน ไซด์เวย์นิดหน่อยนะครับค่อยๆยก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 ไปนะครับสำหรับหุ้นตัวใหญ่ช่วงนี้น่าสนใจหลายตัวแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากหลักๆไว้ 4 ตัวนะครับ BLA BCP IVL KTB และก็ LH นะครับผม พรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับว่าเซตจะเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ